หายปวดไม่ต้องไปโรงพยาบาลกับหมอซัน สวัสดีครับหมอซันครับเป็นวิสัญญีแพทย์และหมอฝังเข็มคลิปนี้ครับหมอจะบอกว่าหายปวดไม่ต้องไปโรงพยาบาลกับ Telemedicine กับหมอซันครับคลิปนี้ครับสำหรับคนครับใครก็แล้วแต่ครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบ้านอยู่ไกลไม่สะดวกอยากต้องการรักษาที่อย่างรวดเร็วต้องการให้วิธีการรักษาอย่างถูกต้องเฉพาะเจาะจงโดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างประเทศไม่สะดวกจะเดินทางโดยเฉพาะแต่คนที่แบบไม่ไม่มีเวลานะครับไม่สามารถที่จะไปโรงพยาบาลได้โดยเฉพาะคนที่ไม่สะดวกที่จะมาหาหมอฟันที่คลินิกและต้องการครับคุณต้องการคำแนะนำหรือคำรักษาที่มีวิธีการรักษาอย่างถูกต้องเฉพาะเจาะจงสำหรับคุณแบบเบื้องต้นที่คุณสามารถไปสามารถไปจัดการได้ด้วยตนเอง คลิปนี้ครับหมอมามีบริการอันนึงที่หมอจะมาช่วยเหลือผู้คนในด้านนี้ครับซึ่งหมอทำมาประมาณเกือบปีละแล้วก็มีคนไข้หลายๆคนนะให้ความสนใจกับอันนี้เป็นจำนวนมากกับ Telemedicine กับหมอซันครับหายปวดได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลครับโดยหมอครับจะมีทีมงานครับนัดคุยกับคุณนะว่าเผื่อคุณเนี่ยไม่สะดวกจะมารักษาคุณอยู่ไกลนะอย่างเช่นคนไข้บางคนโทรมาจากฝรั่งเศสหรือปรึกษามาจากเกาหลีหรือปรึกษามาจากพัทลุงหรือแบบนครศรีธรรมราชนะนี่คือคนที่เคยปรึกษากับหมอฟันมาแล้วนะหรืออุบลราชธานีอะไรก็แล้วแต่แล้วไม่มีความสะดวกที่จะมาหาหมอฟันที่บางปะกงนะและอยากได้คำแนะนำที่รักษาเบื้องต้น อ่าหมอก็เลยมีบริการนี้ออกมาครับเป็น telemedicine ครับโดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเดินทางไม่ต้องเสียอะไรโดยที่คุณสามารถที่จะคุยโดยที่ผมเหมือนไปหาคุณที่บ้าน ในการให้คำแนะนำเบื้องต้นในการดูแลจัดการเรื่องความปวดความป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างล่าสุดครับมีเคสเคสหนึ่งครับสงสัยว่าตัวเป็นสลักเพชรสุดท้ายครับผมบอกไม่ใช่ฮะอย่างนี้เคสนี้น่าจะเป็นลักษณะของเส้นเลือดอุดตันที่ขาต้องรีบรักษาอย่างถูกต้องแล้วรีบไปโรงพยาบาลเลยก็ทำการรักษาได้อย่างทันท่วงที หรือบางคนเป็นไมเกรนแล้วก็ กินยาไม่ดีขึ้นก็มาทักมาหาหมอฟันว่าอยากได้คลิปนวดกดจุดที่มันเหมาะสมซึ่งจริงๆหมอฟันก็ได้สอนไว้แล้วล่ะแต่เขาอยากได้จำเพาะเจาะจงที่มันแน่นอนและแม่นยำเพิ่มมากขึ้น และทำให้ครับมีการหายปวดได้ นะครับใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอท ดี อาร์ เอส ยู เอ็น นะครับแล้วเรามาเจอกันในนั้นนะครับเผื่อผมมีอะไรช่วยคุณได้ผมก็จะทำเต็มที่เพราะอย่างที่ผมบอกครับผมไม่อยากบางคนแบบโหรอมากว่าจะเจอนัดหมอฟันคิวนานหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ผมออกมาช่วยเหลือทุกคนแล้วกันนะครับแล้วก็นัดกับทีมงานได้เลยแล้วหรือจะสอบถามรายละเอียดได้ก็สามารถไปทักไปที่ ไลน์ แอท ดี อาร์ เอส ยู เอ็น นะครับก็จะมีรายละเอียดมอบให้นะครับโอเควันนี้คลิปไม่มาฝากกันมาแค่นี้ครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกเดินทางก็สามารถเข้ารับบริการนี้ได้โดยที่คุณไม่ต้องมาฝังเข็มที่คลินิกก็ได้นะครับแล้วผมมั่นใจแล้วผมจะดูแลคุณเหมือนที่คนที่คลินิกเลยเพียงต่างๆกันว่าแค่คุณไม่ได้รับการฝังเข็มแต่คุณได้รับการแนะนำเพื่อดูแลรักษาตนเองอย่างถูกต้อง หมอทำให้คนไข้หายปวดหายเวียนมาหลายเคสแล้วโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายกติกาคือเจอหน้าพันต้องหายปวดสวัสดีครับบ๊ายบายครับ แล้วเจอกันครับ นวดกดจุดแก้การปวดสะบักผ่านวิดีโอคอล เป็นยังไงนวดแล้วเป็นไงบ้าง
<laughs> นวดแล้วมันดีขึ้นมันเบาขึ้น
อ่า เบาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าโล่งไหม
มัน มันยังไม่ถึงกับโล่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็ลดลงจาก จากเมื่อตอนเที่ยงอ่ะจ้างเขามาจ้างเขามานวดเป็นชั่วโมงอ่ะเออกับนวดแค่ห้านาทีสิบนาทีอ่ะต่างกันมาก
อ่า อ่า อ่า